ซึ่งตอนแรกนะครับผมนึกว่าฮันเทนงูเนี่ยมีอยู่แค่สี่ร่างแต่ดันมาเพิ่มอีกหนึ่งชื่อว่าโซฮาคุเทนคือตัวตนแห่งความเกลียดชังโดยรวมร่างจากอสูรโกธาดูดกลืนอสูรทั้งสามเนี่ยที่แยกออกมาก่อนหน้านี้รวมกลายเป็นร่างเดียวนะครับก็คือโชคุฮา โชฮาคุเทนซึ่งนิสัยอาจจะเป็นเด็กๆหน่อยนะครับทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นอสูรอยู่แต่หาว่าพวกทันจิโร่เนี่ยชั่วช้ารังแกคนที่อ่อนแอกว่าอย่างฮันเทนงูโดยก็ตัดคอยากมากอยู่แล้ว เอาละทีนี้จะตัดคอยังไงครับมีน้องในเพจบอกว่าโชฮาคุเทนเนี่ยตัดคอยากสุดๆเลยทันจิโร่งานหยาบแน่นอนซึ่งเขานะครับมีพลังคล้ายๆกับฮาคิราชันทำเอาเกนยะเนี่ยเหงื่อตกกันเลยทีเดียวแถมมีกลองเหมือนเอเนลแล้วก็คาถาไม้เหมือนฮาชิรามะด้วยถึงแม้เขาจะเป็นร่างเด็กนะครับแต่ก็โหดเอาเรื่องอยู่คะแนนเต็มสิบสายมังงะให้เก้าถึงสิบคะแนนเลยนะครับ คิดว่าจะโหดขนาดไหนฝากเสื้อด้วยนะครับตอนนี้ข้างขึ้นที่สี่ปาไปหกร่างแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมีมาเพิ่มอีกไหม